สวัสดีครับ ผมเภสัชกรปริวัติชัยของพรหมนะครับ ประจำร้านวัตสันบิ๊กซีติวานนท์ครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักภาวะตาแห้งนะครับ ภัยเงียบที่คนยุคโซเชียลมักมองข้ามนะครับ ภาวะตาแห้งคืออะไร ตาแห้งนะครับ เป็นภาวะที่พบได้บ่อยนะครับ พบได้ในทุกเพศทุกวัย และเป็นภาวะที่คนปัจจุบันประสบปัญหาเป็นจำนวนมาก โดยมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ได้คุณภาพ การอยู่ในห้องแอร์หรือที่อากาศแห้งเป็นเวลานานๆ หรือนอกจากนั้นยังอยู่ กลางแจ้งหรือกลางแสงแดดนะครับ เป็นเวลานานๆ หรือในผู้ที่ใช้ยาบางกลุ่มนะครับ อย่างเช่นยา กลุ่มแก้แพ้ ป้องกันหวัดนะครับ หรือจะเป็นยาในกลุ่ม ความดันโลหิตนะครับ ที่มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะครับ ล้วนจะส่งผลให้เกิดภาวะตาแห้งได้ทั้งหมด แม้ว่าจะดูเหมือนไม่รุนแรงนะครับ แต่หากเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียตามมาได้ อาการตาแห้ง ลักษณะอาการแสดงนะครับ ก็คือเราจะรู้สึกเหมือนว่ามีฝุ่นผงเข้ามาอยู่ในดวงตาของเราทำให้เรารู้สึกอยากกระพริบตา รู้สึกแสบระคายเคืองตาทำให้เราต้องการ กระพริบตาบ่อยๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเราอยู่กลางแจ้งหรือกลางแสงแดดหรือห้องแอร์หรือที่มีลมพัดนะครับ เป็นเวลานานๆ จะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองตาและแสบตาได้มากนะครับ นอกจากนั้นการอ่านหนังสือ การจ้องโทรศัพท์มือถือ และการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกตาแห้ง รู้สึกเบลอๆ อยากกระพริบตาได้ครับ ผลที่ตามมาจากภาวะตาแห้ง บางคนอาจจะมองว่าภาวะตาแห้งนั้นไม่รุนแรง แต่จริงๆแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ มันจะส่งผลตามมา อย่างเช่น การดึงรั้งของเปลือกตาทำให้ขนตานะครับ เข้ามาทิ่มที่ตาได้ หรือจะเป็นการอักเสบของดวงตานะครับ นอกจากนั้นอาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผลได้ในที่สุด เห็นไหมล่ะครับว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน จะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกตาแห้งนะครับ การรักษาก็คือเรามักจะใช้ น้ำตาเทียมนะครับ ร่วมด้วยหรือเราสำหรับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หรืออยู่กลางแสงแดดสายลมเป็นเวลานานๆนะครับ เราอาจจะสวมแว่นตาหรือแว่น goggle นะครับ ที่ครอบคลุมบริเวณดวงตาของเรานะครับ เพื่อให้เราสามารถกันแสงแดดกันลมนะครับ ที่จะเข้าสู่ตาเราทำให้ตาเราไม่แห้งได้นะครับสำหรับการเลือกใช้น้ำตาเทียมนะครับ น้ำตาเทียมสามารถหยอดบ่อยๆได้เลยนะครับ ทุก 1-2 ชั่วโมง เมื่อเกิดอาการ ตาแห้ง เวลาทำงานนะครับ เวลาเราจ้องมือถืออ่านหนังสือหรือจ้องหน้าคอมเป็นเวลานานๆนะครับ หากในเวลาที่เราไม่ทำกิจกรรมอะไรในเวลาปกตินะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องหยอดก็ได้ หรือเราจะหยอดทุก 4-6 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันอาการตาแห้งนะครับ นอกจากนั้นนะครับ น้ำตาเทียมนะครับ ยังแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะครับ ชนิดแรกเป็นชนิดที่มีสารกันเสียนะครับ และอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นชนิดที่ไม่มีสารกันเสียนะครับ ชนิดที่มีสารกันเสีย เราจะหยอดได้ไม่บ่อยนะครับ และก็ไม่เหมาะในสำหรับผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับ ส่วนชนิดที่ ไม่มีสารกันเสีย เราจะสามารถหยอดบ่อยๆ ได้ตามต้องการ จะหยอดทุก 1-2 ชั่วโมง เมื่อมีอาการรู้สึกตาแห้งนะครับ แต่น้ำตาเทียมเหล่านี้นะครับ จงจำไว้นะครับว่าเมื่อเวลาเราเปิดใช้แล้วจะมีอายุแค่ 1 เดือนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นน้ำตาเทียมชนิดที่ไม่มีสารกันเสีย ที่เป็นแบบ ขวดเล็กๆ ที่เป็นแบบ unit dose นะครับ เราจะเปิดแล้วก็ใช้ได้เพียงแค่ 1 วันเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับ น้ำตาเทียมนะครับยังแบ่งได้เป็น 2 ชนิด ก็คือแบ่งตามความหนืด เป็นชนิดน้ำนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับเวลากลางวัน เวลาเราหยอดชนิดน้ำนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่เหนอะหนะนะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ในเวลากลางวันได้ ส่วนอีกตัวนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบเจลขี้ผึ้งนะครับ อันนี้จะแนะนำในเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าจะมีความหนืดนะครับ ควรจะป้ายก่อนนอนนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นในเวลาช่วงกลางคืนนะครับ การจะเลือกใช้น้ำตาเทียมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเรานะครับว่า เรารู้สึกตาแห้งหรือแสบตาหรือมีอาการเบลอมากน้อยเพียงใด ถ้าเรามีอาการไม่มากน้ำตาเทียมชนิดน้ำนะครับ ก็เหมาะที่จะใช้ในช่วงกลางวันนะครับ แต่ถ้าเรามีอาการตาแห้งมาก เราก็อาจจะใช้เป็นน้ำตาเทียมชนิดเจลขี้ผึ้งนะครับ ป้ายนะครับ ช่วงก่อนนอนนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันนะครับ การป้องกันนะครับ ภาวะตาแห้งนะครับ การป้องกันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับคนที่มีความจำเป็นที่ต้องจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ จ้องหน้าจอมือถือหรืออ่านหนังสือเป็นเวลานานๆนะครับ เราต้องรู้จักกระพริบตาบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ เวลาเรากระพริบตานะครับ กระจกตานะครับ จะมีการสร้างน้ำตานะครับ เพื่อไหลมาเคลือบกระจกตานะครับ นอกจากนั้น เราก็จะสามารถมองไปที่อื่นเป็นเวลา 20 วินะครับ เพื่อเป็นการพักสายตาครับ นอกจากนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ การปะทะแสงแดดสายลมเป็นเวลานานๆนะครับ หรือถ้าเราจำเป็นที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จะสวมแว่นตาหรือแว่น goggle นะครับ ช่วยบรรเทาได้ครับ หรือเราจะกระพริบตาถี่ๆนะครับ เพราะว่าการกระพริบตาถี่ๆนั้น เปลือกตาจะรีดน้ำตานะครับ ลงมาเคลือบกระจกตานะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอ ถ้าเรา จำเป็นที่จะต้องจ้องหรือเพ่งเป็นเวลานานๆนะครับ การลืมตาค้างไว้นานๆจะทำให้รู้สึกตาแห้ง เรา ควรจะกระพริบตาอย่างน้อย 10-15 นาทีนะครับสำหรับผู้ที่ตาแห้งมาก อาจจะใช้แว่นตาหรือแว่น goggle นะครับ ที่ครอบดวงตานะครับ ป้องกันจากแสงแดดและก็สายลมนะครับ ช่วยบรรเทาด้วย นอกจากนั้นผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับ ที่ไม่มีคุณภาพ ก็ให้เลือกคอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพ หรืองดการใช้คอนแทคเลนส์บ้างในบางครั้งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ นอกจากนั้นการนอนพักผ่อนให้เพียงพอยังช่วยให้ ดวงตาของเราผลิตน้ำตาได้เพียงพอได้ด้วยครับ อันสุดท้ายการเลือกน้ำตาเทียมที่เหมาะสมที่เราจะใช้นะครับ ก็จะทำให้เราไม่ประสบปัญหาภาวะตาแห้งได้ในที่สุดครับ ภาวะตาแห้งอาจเป็นภาวะที่เรามองข้ามเพราะคิดว่าไม่ได้รุนแรงมาก จนทำให้เราละเลยที่จะดูแลรักษาดวงตานะครับ จนเกิดเป็นความเคยชิน และไม่ทันจะคิดว่าจะเกิดความรุนแรงได้ในที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นเราควรรู้จักป้องกันเพื่อให้เกิดความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้แว่นตา แว่นกอกเกิลหรือน้ำตาเทียม ช่วยบรรเทาอาการภาวะตาแห้งนะครับ จะได้ป้องกันการภาวะร้ายแรงที่จะเกิดสู่ดวงตาเราได้ครับ และก็อย่าลืมดูแลดวงตาของท่านนะครับ หมั่นพบจักษุแพทย์นะครับ ทุกๆอย่างน้อย 2 ปี หรือหากมีปัญหานะครับ ก็สามารถปรึกษาเภสัชกร ทุกท่านที่อยู่ใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับ อย่าลืมดูแลดวงตาของท่านนะครับ ให้ภาวะตาแห้งหายไปนะครับ สวัสดีครับ